อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนั้นส่วนใหญ่มักเกิดขณะเปลี่ยนท่าทาง เช่น ล้มตัวนอน พลิกตะแคงตัว ก้มเงยหน้า จะพบตั้งแต่ช่วงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป อาจเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งความผิดปกติของระบบทรงตัวของร่างกาย ความเจ็บป่วยอื่นๆ หรืออาจเกิดจากการพักผ่อนน้อย หากนอนพักแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น สามารถทำการรักษาด้วยการทานยา หรือทำการบริหารตาและศีรษะเป็นประจำ วิธีการบริหารตา หนึ่ง มองขึ้นลงอย่างช้าๆ หลังจากนั้นทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง สอง มองไปทางซ้ายและขวาอย่างช้าๆ หลังจากนั้นทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง สาม ยกนิ้วชี้ห่างจากหน้าประมาณหนึ่งช่วงแขน แล้วค่อยๆเลื่อนนิ้วเข้าหาตัวให้ห่างจากหน้าประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เริ่มทำอย่างช้าๆ จากนั้นทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง สี่ จ้องมองวัตถุที่อยู่นิ่งๆ จากนั้นให้หันศีรษะไปทางซ้ายและขวา โดยที่ดวงตาทั้งสองข้างยังจ้องวัตถุอยู่ เริ่มทำอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆทำเร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง วิธีการบริหารศีรษะ หนึ่ง ก้มหน้าและเงยหน้า ทำอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง หลังจากนั้นให้หลับตา ก้มหน้าและเงยหน้าอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆทำให้เร็วขึ้นแบบเดิม ยี่สิบ ครั้ง สอง หันศีรษะจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ทำอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆทำให้เร็วขึ้น ยี่สิบ ครั้ง หลังจากนั้นให้หลับตา หันศีรษะจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ทำอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆทำให้เร็วขึ้นแบบเดิม ยี่สิบ ครั้ง ก่อนทำการบริหารทุกครั้ง ควรมีผู้ช่วยเหลืออยู่ด้วย ป้องกันการล้มหรือเกิดอันตราย การฝึกบริหารตาและกล้ามเนื้อต่างๆ จะช่วยให้เกิดการผ่อนคลาย ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคลื่อนไหว เพื่อให้ได้ผลที่ดีควรทำการบริหารอยู่เสมอ จุดที่ควรระวัง หากมีอาการมึนงง เวียนหัว บ้านหมุนอย่างรุนแรง ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ด นะครับ